เราแซงก่อน แล้วให้คันหลังพูด เขาชะลอให้เราละชะลอ ไปสิหนู เดี๋ยวให้เขาขึ้นเองเขาอยู่ข้างหลัง
มอเตอร์ไซค์เจ้าครับมอเตอร์ไซค์เจ้าก่อน คนขับลงจากรถครับคนขับลงจากรถ
โอเค ไปด้านรถเลยครับด้านหน้ารถ เดินหน้ารถ ไปด้านหน้ารถเลยครับ
เทพเลยผู้หญิงครับ
บอมเอาเขาเดินมานี่เลย